สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบีก็พามาที่ตำบลเขาน้อยนะคะอำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีของเรานี่เองนะคะ
ผมนะครับนายจำลองจิตติรัศมีนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าแล้วก็เป็นประธานป่าชุมชน
ค่ะ
บ้านลำน้ำเขียวหรือโครงการอนุรักษ์ และฟื้นฟูป่าเขาซับแกงไก่อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดลพบุรีนะและเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนแปรรูปผลิตภัณฑ์พืชสมุนไพรชุมชนเขาซับแกงไก่
ค่ะ
พระอาจารย์ปริญญานะครับ
ค่ะ
ท่านที่ผู้ริเริ่ม สร้างป่าชุมชนนะท่านได้ไปนำต้นกล้ามาจาก
อืม
นู่นแหละครับอำเภอหนองเรือนะครับจังหวัดขอนแก่นวัดเกิ้งนะครับให้มาปลูกตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ มีหน่วยงานครับมาอบรมมามาขอใช้พื้นที่โครงการ
ค่ะค่ะ อืม
ป่าชุมชนเนี่ยจัดอบรมเด็กหน่วยงานก็ให้เราเป็นผู้หาอาหารเบรกนะครับทำอาหารกลางวัน มีวัตถุดิบคือฝางเป็นหลักนะครับเสร็จแล้วเราก็มาใส่ใบเตยแล้วก็หญ้าหวานแต่งให้รสหวานใบเตยเป็นกลิ่นหอมว่านหางจระเข้สรรพคุณก็ไม่ไม่ใช่น้อยครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ขอฝากนะครับผลิตภัณฑ์นะครับน้ำฝางของชุมชนเขาซับแกงไก่นะครับถ้าใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาที่ที่ผมเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ค่ะ เบอร์โทร ค่ะ
ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หก สอง หก ห้านะครับติดต่อได้
ค่ะ
ทุกเวลานะครับ
ที่นี่นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านสำหรับท่านไหนที่อยากมาดูอยากมาชมหรือว่าอยากมาซื้อสินค้า
ติด
OTOP ดีๆของอำเภอลำสนธิเรานะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยนะคะขอบคุณ
ครับครับขอบ